นั่งจิบกาแฟ พี่น้องครับ พี่น้อง บังมาทำอะไรเนี่ย
มานั่ง
ตกปลา
ไม่ใช่ผมคอยลิ่งอยู่ตอนนี้กำลังลากเบ็ด
บังทะเลทำไมไม่มีคลื่นอ่ะ
โอ้ยทะเลต้องมีคลื่นครับแต่โดยเนาะ
เออ
มันเป็นวันเวลาที่ น่าท่องเที่ยวกำลังมานะครับคุณดูนะครับทะเลทั้งทะเลอันดามันครับ
ไม่มีคลื่นคลื่นเรียบมากเลยนะ นั่งชิวๆท้ายเรือเลยนะ
คลื่น ไม่ใช่คลื่นมันไม่มีเสียงครับแฟนครับ
ทำไม
อะ
ไม่มีเสียง
คลื่นครับคลื่น
คลื่น ซาซา
เหรอ นั่นมันคลื่นซัดฝั่งแล้วครับ
เสียงคลื่น กลางทะเลไม่มีคลื่นฉันใดและกลางใจจะมีเราบ้างไหม
โอ้ย อารมณ์หรือคารมครับ
คารมครับผม
โอ้โหแล้วครับแฟน
คารมคมหอก <laughs> บางวันนี้มีความสุขไหมบาง
ก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ เขาเรียก
การตกปลา
ตกปลา
ฟิชชิ่งในแต่ละครั้งนะครับ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเป็นการพักผ่อนนะครับ
ครับผม
เป็นการหา เป็นการขอขมานะครับเพื่อเอาปลาไปบริโภคนะครับ
ใช้ชีวิตให้คุ้มเลยใช่ไหมบาง
ซึ่ง อะไรนะครับ
ชีวิตเรามีความสุขไหม เพราะ
ไม่เราคุยเรื่องปลาก่อน
โอปลาก่อนจ้ะ
คำว่าปลานะครับ ที่เรามาตกอะครับ มันเป็นการเสียชีวิตที่ ปลาเนี่ยไม่โดนตีไม่ใช่ไม่โดนตีเนาะเป็นการตายที่ลักษณะแบบปลาไม่ช้ำครับ
ครับผม
และปลาตกเนี่ยมันจะอร่อยกว่า ปลาที่เราซื้อในตลาดและอีกอย่างหนึ่งแฟงครับ
ครับ
ไม่มีคำว่าแช่น้ำยา เป็นปลาสดครับ
ของ ปลาสดเลยใช่ไหม
โลหนึ่งก็กินได้ 3-4 มื้อครับเพราะปลาน่ะมันจะไม่มีกระดูกเหมือนไก่
ครับผม
ปลา10 โลนี่สามารถกิน ได้ถึง30 คนนะ
ก้างมันเล็กใช่ไหม
10 โลแล้วมัน
ก้างมันเล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ก้างมันเล็กมันเนาะน้ำหนักไก่10
เนื้อ
โลเนี่ย
หักกระดูกไป โลหนึ่ง
ไม่ใช่โลหนึ่ง10 โลอ่ะหักไป3 โลอ่ะ
เหลือ 7 โล
เนื้อก็ เหลือ7 โลอะไร
แต่ปลาเนี่ย
หรืออาจจะเยอะแต่ปลานี่10 โลก็คือ กระดูกกิโลเดียว
กิโลเดียวนะ
เฮ้ยมีแฟงมีคนดูเราไหม
ไม่อันนี้เป็นวิดีโอบัง
อ๋อเป็นวิดีโอนะครับ
ไอ้ถ่ายทอดสดมันไม่มีสัญญาณ
โอเคโอเคโอเคว่ากันกับแฟงนะ
เดี๋ยวเราค่อยไปล
ครับ กับผู้ที่สนใจจะตกปลาอันดามันนะครับ
งในคลิปให้คนดู
ทะเลอ่าวไทยอันดามันนะครับ
อะไรมัน
ยังคงสวยงามนะครับช่วงนี้ปลาหมึกก็ดีปลาก็ดีนะครับขอเรียนเชิญนะครับแฟรงค์บอกคนทั้งประเทศที่แฟรงค์
หาด ท่าเรือ บาลา ใช่ไหมบัง
ว่าภาษาอีสานหน่อยเนาะพี่น้องหมู่เฮาได้ฮู้นะ
ทาเลียบาลา เพิ่นบริการดี ดี เป็นกันเองคักหลายพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เป็นตาฮักตาแพง
เฮ้ยอะไรนะแพงนะไม่แพง
ไม่ใช่ตาน่ารักไงอบอุ่นให้ความอบอุ่นผู้สำหรับผู้นักท่องเที่ยวไง
อ๋อแค่ที่มาทางใต้ในการตกปลาที่ปากบลาสตูล
เออ ฮักแพงเนี่ยไม่ใช่ว่าราคาแพงนะ
โอเค อ๋อ
ฮักแพงกันไว้ดีก่อสร้างกัน
นึกผมนึกว่าแพงเมื่อกี้นะผมได้ยินว่าแพง
ไม่ใช่ มันเป็นคำศัพท์อ่ะ
อ๋อคำศัพท์อ๋อภาษาพี่น้องหมู่เฮา
ฮัก โอ้รักกันมากอย่างเงี้ยเป็นกันเองกันมาก
อ๋อ รักกัน แพงรักกันโอ้โหเอาเถอะ
ฮักแพง
โอเค
ฮักกันแพงกันหมายถึงว่า
อ่า
รักกันนะจุ๊บจุ๊บประมาณนี้เนี่ย
แล้วทำไมคำว่าสีกันนี่
ไม่ออกไม่ได้
เนอะ
ออกไม่ได้
เนอะ
ถ้าเป็นภาษาอีสาน มันหยาบ
หยาบสีกันเนี่ยนะ
เออแต่ถ้าทางใต้นี่สีกันนี่หมายถึงเก
โอ้ คือสนิทมาก
อกัน
เกอกัน
อืม
เพื่อนตาย
เออเกอกันเออเว้นสี
เพื่อนซี แต่ภาษาอีสาน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
เออ
ขอโทษ
มันเป็นคำหลาบเอ้ยมันเป็นคำหยาบ
โอเค โอเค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 ขอโทษครับนะโอเค
ให้อภัย
อภัยโอเคแฟงโอ้แฟงมีคน
ภา ษาไทยเราไปได้ทุกทั่วทุกภาคใช่ไหม
ครับ
เพราะเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมบัง
โอเคโอเค